ใครกันนะส่งของมาให้ นี่หน้าหน้าซองไม่เขียนไม่เขียนทั้งชื่อผู้ส่งชื่อผู้รับแต่ก็มาถึงได้ โอเค มันคือก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบทำเองมาแล้ว จัดตั้งเตาเลยดีกว่า ตั้งเตาแล้วก็น้ำซุปเกาเหลาที่เราได้มา นี่ซื้อมากินเหลือไว้ โอเค ต้มแล้วก็มาแกะห่อกัน ได้ออกมาเป็นมันคือเส้นเล็ก แล้วก็มีผงเครื่องปรุงเต็มไปหมดเลย นี่อย่างกับมาม่าเลย แต่ว่ามันคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ นี่ใส่เส้นลงไปแล้วก็คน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 รอให้มันเส้นนุ่มๆ นี่อีกนิดนึงโอเค ได้ละนี่แหละเส้นนุ่มๆแล้วก็ผงเครื่องปรุงมาเลย น้ำดำๆอันนึงแล้วก็อีกสองอันมันมีสองอันไม่รู้อะไรบ้างก็ใส่ไปแล้วกัน แล้วก็ผงๆอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นผงกะทิ โอเคกวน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 ต้มจนเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ชามนี่เทลงไปเลยโอ้น่ากินมากแล้วก็มีกระเทียมเจียวด้วยนี่มาในซองเลยโอเคไปกินกัน มาแล้วมาจัดเลยนี่โหสวยงามน่ากินมากมันคือก๋วยเตี๋ยวเรือแบบทำเองเราทำเองเมื่อกี้เลย นี่มากินกันกินกินกินโอ้อร่อยจริง รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่ร้านเลยล่ะนี่คำสุดท้ายละโอเค โอ้เรียบร้อยหมดเต็มชามเลยอิ่มๆอร่อยมากไปลาก่อนบ๊ายบายก่อนนะเจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือ